มีน้องถามเข้ามาว่า ปวส เทียบโอน ปริญญาตรีเข้าวิศวะไฟฟ้ามศวได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำถามแบบนี้ครับเวลาเราเจอสิ่งที่ต้องทำครับคือเข้าเว็บที่เรียกว่า MyTCAS ครับเป็นเว็บที่เราสามารถดูที่ทุกหลักสูตรเลย หลังจากนั้นกดไปที่ข้อมูลหลักสูตรครับ ตอนนี้เรา search คำว่าวิศวกรรมไฟฟ้ามศวไปอันแรกก็คือเป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิชาเอกวิศวกรรมไฟฟ้ากำลังนะครับ สมมติเราถามถึงในรอบที่1เนี่ยก็คือจะรับเฉพาะคนที่จบจากหลักสูตรธรรมดาครับไม่รับ GED หลักสูตรนอกครับ แต่ถ้าเกิดเราดูกันในรอบที่3เนี่ย จะรับจากทุกหลักสูตรครับไม่ว่าจะเป็น GED กศน หลักสูตรอาชีวะหรือว่าหลักสูตรนานาชาติครับ หลังจากนั้นครับมาดูสาขาที่2ครับที่เป็นวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าครับแต่ว่าเป็นสาขาวิชาเอกวิศวกรรมโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศครับถ้าเกิดเราดูกันในรอบที่1เนี่ยโครงการเด็กดีมีที่เรียนก็จะไม่ได้รับที่เป็นหลักสูตรนอกเช่นกันครับจะรับแค่หลักสูตรแกนกลางและเกิดดูในรอบที่3ครับอันนี้ก็จะรับเฉพาะหลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรนานาชาติ หลักสูตร GED หลักสูตรกศน แต่ไม่รับหลักสูตรอาชีวะครับ ถ้าตอบง่ายๆเลยส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่รอบ 3 ครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวสอบให้ดีครับ ถ้าอยากข้ามสายมาอยู่ที่ปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้าของมศวครับ